เกิดเป็นคนดังทำอะไรก็ผิดพี่น้องคะ เกิดเป็นบุคคลสาธารณะทำอะไรก็ผิดล่าสุดนี้นะคะ อ๊ะอายสกุณาพรโดนว่าหนัก โดนท้วงหนัก โดนแบบว่า เออทำไมอ่ะทำไมหนูเป็นผู้หญิงนะคะลูก หนูจะไปเตะบอลทำไมคะ มันเป็นการเตะบอลเป็นการเล่นบอลของผู้ชาย หนูเป็นผู้หญิงหนูอย่าไปยุ่งกับบอลนะคะลูกเนี่ย พี่น้องงงมากในเรื่องราวในวันนี้คือแบบว่าทำไมคุณไม่เปิดโลกให้กว้างกว่านี้ในเรื่องของการเล่นกีฬา ในการที่ออกกำลังกายหรือในการที่ศิลปินเราชอบ เราควรสนับสนุน ควรที่จะออกมายินดี ควรที่จะออกมาชื่นชอบในเรื่องราวที่น้องได้ทำที่น้องได้ทำที่น้องได้เล่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วที่นี่แบบเกิดแบบว่า เราได้ไปเห็นในคอมเมนต์นั่นแหละที่แฟนคลับออกมาพูดกันว่า มันไม่สมควรที่จะมาพูดแบบนี้ในเรื่องราว ถ้าสมมติว่าอ๊ะอายสกุณาพรมาเห็นหรือทุกคนที่มาเห็นอ่ะ ก็ต่างพูดเสียงกันเลยว่าเอ้าทำไม การเล่นบอลการเล่นกีฬามันเป็นการเล่นที่ ทุกเพศทุกวัยก็ต้องเล่น ซ้อมพ่อพี่น้องคะก็เคยเล่นด้วยกัน เล่นบอลเตะบอลคือกัน เนี่ยถึงแบบทำไมคุณไม่เปิดโลกให้มันกว้างกว่านี้หน่อยทำไมยังอยู่ในแคบๆแบบว่าเออเนี่ยอ๊ะอายทำอะไรก็เป็นประเด็นอ๊ะอายร้องเพลงงั้นอย่างนี้ก็เป็นประเด็นขึ้นมาจนล่าสุดนี้นะคะพี่น้องคะทางแฟนคลับนะคะ แบบว่าผมไม่โอเคมากครับในเรื่องราวนี้ ผมขอออกมาพูดหน่อย ผมขอออกมาระบายหน่อยในเรื่องราวที่แบบมันไม่สมควรมากๆที่คุณจะมาปิดกั้น การที่ความชอบของน้องอะค่ะ มาปิดกั้นว่าไม่ควรทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เราเป็นผู้หญิงเราไม่ควรที่จะไปเตะบอล ไม่ใช่ มันไม่โอเค เนี่ยค่ะพี่น้องแฟนคลับท่านนี้นะคะ บอกว่า เลื่อนไปเจอคอมเมนต์แบบว่าทำไมต้องเตะบอลด้วย หนูเป็นผู้หญิง ไม่น่าไปวิ่งเตะบอลกับเด็กผู้ชายเลย ผมว่าความคิดแบบนี้ตะกะมากเลยนะครับทำไมไม่คิดบ้างว่ามันเป็นกีฬาที่น้องรักน้องชอบ ทุกครั้งที่น้องไปเตะบอลน้องดูมีความสุขมาก เราเป็น FC เราควรสนับสนุนกีฬาดีกว่า พร้อมกับรูปหัวใจ เนี่ยแหละค่ะพี่น้องคะถือว่าเป็นFC ที่สุดยอดมากในเรื่องราวนี้ เพราะว่าน้องเตะบอลแต่ละครั้งที่เราได้เห็นไม่ว่าจะเป็นบุคคลบุคลากรในเสียงหกเราได้ถ่ายน้องลงในเรื่องราวที่ว่าน้องไปเตะบอล เตะบอลกับเพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้หญิงน่ะ น้องแบบดูมีความสุขมาก ดูแฮปปี้มากที่ได้เตะบอลกับเพื่อนๆที่ได้ ออกกำลังกายไปในตัว แบบมันดูได้แบบจากในโลกออนไลน์น่ะดูได้แบบเออเนี่ย เด็กคนนี้คือแบบชอบในการเตะบอลมาก ชอบมากๆเลย แล้วดูมีความสุขดูร่าเริงดูแจ่มใส จริงๆ ที่ผ่านมาตั้งแต่ดูคลิปไม่ว่าจะบาวเบิร์ดนครินทร์ พี่ยูเลียหรือใครก็ตามที่ได้ถ่ายน้องลงคือแบบเราเห็นเรายังรู้เลยว่าเด็กคนนี้คือเตะบอลแล้วแบบ เกิดอาการแบบมีความสุขไปในตัวร่าเริงสดใสเนี่ยอยากจะให้ยายท่านนี้ที่คนที่พูดนั่นแหละให้เปิดโลกให้ กว้างกว่านี้หน่อยอย่าแคบแบบนี้เลยแล้วทีนี้พี่น้องคะมาดูคอมเมนต์นะคะจากแฟนคลับเพิ่นว่ายังไงบ้างเพราะว่าแฟนคลับก็คือออกมาคอมเมนต์เยอะมากๆในเรื่องราวนี้เพราะว่าเพิ่นก็งงกันนะพี่น้องคะงงว่าเอ้าเป็นอย่างเป็นแม่ยิ่งคือเตะบอลบ่ได้เพิ่นก็งงนะคะเพิ่นบอกว่าเนี่ยผู้หญิงก็เตะได้เหมือนกันนะคะ นักฟุตบอลหญิงผู้หญิงก็มีนะคะเจ๊นะคะ แค่เตะบอลยังเป็นประเด็นคำว่ากีฬาเล่นได้ทั้งชายและหญิงค่ะเปิดใจให้กว้างหน่อยนะคะน้องแค่ชอบและรักกีฬาชนิดนี้เราเป็นผู้ใหญ่ควรสนับสนุนป่ะอันนี้คือจริงค่ะเราเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่มีวุฒิภาวะเราควรสนับสนุนน้องดีกว่าไหมที่จะมาคอยกีดกันคอยไม่ให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้คือ เป็นผู้ใหญ่แบบไหน เป็นผู้ใหญ่แบบ ทำไมถึงต้องมาบังคับเขาเขาเป็นคนเขาไม่ใช่ตุ๊กตาเขาเป็นคนเหมือนเรานี่แหละเขาไม่ใช่ตุ๊กตาที่จะแบบเธอทำตามฉันนะฉันบอกอะไรต้องทำตามฉันนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่มากๆเลยในเรื่องราวนี้แล้วทีนี้แฟนคลับแต่ละคนแบบโอ้โหทำไมคุณไม่รักในตัวศิลปินทำไมจะให้ศิลปินเป็นอย่างความต้องการของคุณมันไม่ใช่นะครับเพิ่นว่าพี่น้อง ยายท่านนี้บอกว่าเตะไปเลยค่ะคนรุ่นใหม่ไม่ใช่คนหัวโบราณปานนั้นจ้าเป็นไงพี่น้องคะคนรุ่นใหม่นะคะทุกวันนี้มันเป็นยุคไหนแล้วไม่ใช่ยุคที่ แบบโบราณที่ยุคที่แบบว่าสังคมบ่เข้าจังสันจังสี่ก็คือมันบ่ถูกต้องอย่าไปสนใจค่ะสมองมันไม่มีจริง ใช่ครับผมเห็นเยอะมากครับแต่ละคอมเมนต์บ่เข้าจังสันจังสี่ก็คือมันบ่ถูกต้องอย่าไปสนใจค่ะสมองมันไม่มีจริง ใช่ครับผมเห็นเยอะมากครับแต่ละคอมเมนต์คือแบบเยอะมากที่บอกน้องในเรื่องราวนี้ที่บอกก็บอกคำที่ดีกว่านี้หน่อยบอกคำอะไรบอกว่าเป็นผู้หญิงห้ามไปเตะบอลคืองงจริงๆบอกหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้ วุ่น แฟนคลับบอกว่าจะวุ่นวายอะไรนักหนามันเป็นเรื่องของน้องค่ะมันเป็นการออกกำลังกายเนาะนะคะเนาะ ไม่ว่าจะทำอะไรเป็นประเด็นไปหมดไม่รู้ว่ารักน้องแบบไหน พ่อจ๋าเขายังไม่ห้ามเลยในการออกกำลังกายยิ่งสนับสนุนพ่อจ๋าน่ะยิ่งที่จะคอยแบบว่าเห็นไหมพี่น้องคะทางแชทที่คุยกับลูกและทางแคปลงน่ะยิ่งถามว่าพ่อหนูจะลงเตะบอลนะพ่อก็ยังถามเลยว่ามีเสื้อยังลูกมีเสื้อที่จะไปเตะบอลยังลูกเนี่ยคนเป็นพ่อคนที่เขาเป็นบอสน่ะเขายังทำการสนับสนุนลูกสาวเพื่อนเลยแล้วคุณเป็นใครเป็น FC แค่เป็น FC ทำไมต้องมาพูดมา มาทำอย่างนี้ อันนี้ก็งงเหมือนกัน พี่น้อง บางคนก็เรื่องมากซะเหลือเกิน ทำอะไรก็ใจน้องรักนะคะ จะทำไมล่ะคะ คุณจะไปพูดให้เขาทำไม เออ มึงไม่ดู มึงไม่ชอบ มึงก็เลื่อนผ่านดิ โอ้โห คุณแม่ท่านนี้เด็ดมากจริงๆเลยค่ะในการพูด เป็นอะไร ทำไมขึ้นยากไปเบิดนอ แยกกันไม่ออกคนนี้ก็ได้ โอ้ย แฟนคลับแต่ละคน ยากนำความคิดคนนอ ชายหญิงเล่นได้กันหมดค่ะ คือว่าเปิดโลกความคิดแน่ ผู้หญิงเตะบอลเป็นยังไงล่ะคะ ลูกสาวฉันเตะบอลและเตะตะกร้อเลย เออ เพราะน้องชอบและเวลาเล่นดูมีความสุขในสิ่งที่ชอบค่ะ เนี่ย ผู้หญิงคือก็เหมือนกับผู้ชายนั่นแหละ เพียงแค่ว่าต่างเพศเนาะ มันก็เหมือนคนเหมือนกันนั่นแหละ ผู้หญิงผู้ชาย แล้วทุกวันนี้นะมันมีทั้งการแข่งบอลหญิง แข่งบอลชาย มันมีทุกเพศทุกวัยในการเล่น เพิ่นบ่ได้ห้าม บ่ได้ห้ามว่าแม่หญิงห้ามเตะบอล ห้ามเล่นบอล นี่แหละ อยากให้จะเปิดโลกให้กว้างแล้วก็เป็น FC ควรอยู่ในขอบเขตของ FC นะคะ อย่าก้าวก่ายเนาะ อย่าก้าวก่าย เราควรอยู่ในขอบของเราดีที่สุดแล้ว งงมาก ไปสั่งเขาจั่งซั้นจั่งซี้ เฮ็ดตามข้อยเด้อ เจ้าอย่าไปเตะบอล เจ้าอย่าไปร้องเพลงแนวนี้ เจ้าอย่าไปจั่งซี้นี่ คือเยอะมาก นี่แหละอยากจะให้เปิดโลกให้กว้างหน่อย เราเป็นเพียงแค่ FC เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสั่ง ไปห้าม ไปอะไรตัวคนอื่น เราทำตัวเราให้ดีที่สุดก่อนที่จะไปบอกคนอื่นนะคะ คุณยายคะ หรือบุคคลที่พูดในเรื่องราวนี้ เออ บ้าไปแล้วเฒ่าล้านปี บ่มีสมองคักพุ้นนะ แฟนคลับแต่ละคนว่า เบิดคำสิเว้า บ่จักคำว่าออกกำลังกายติ มักอันใดก็เล่นอันนั้นแหละบะ พุ้นนะ ไม่เห็นแปลกเลยค่ะ น้องจะเล่นกีฬาเตะบอล จะหญิงหรือชายเล่นได้ทั้งนั้น เออ แล้วแต่ความชอบความถนัดของแต่ละคนค่ะ งงมาก แฟนคลับเป็นคน แฟนคลับท่านนี้คือเป็นคนที่ตะกละมาก เป็นคนที่มีความคิดที่ยังแค่นี้อยู่อะ ในเรื่องราวที่เปิดโลกพัฒนาให้เด็ก ควรสนับสนุนเด็กดีไหมในการที่เขาออกกำลังกาย นี่แหละพี่น้องคะ โอ้โห มีเรื่องราวมาพูดเพียงเท่านี้แหละ ศูนย์พี่น้องคะ ศูนย์ในคอมเมนต์นี่ งง งงไปหมดเลยนี่แหละค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวจะไม่ได้ข่าวๆอีกครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ